สสนักพัฒนาแก้ปัญหาปากท้องประชาชนอำเภอกบินทร์บุรีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีเขต3พรรคภูมิใจไทยครับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะปรึกษาหารือเกี่ยวกับ ถนนหนทางโดยเฉพาะถนน304ครับได้รับคำร้องจากผู้นำท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นตำบลลัดตะเคียนตำบลกบินตำบลเมืองเก่า ตำบล ทุ่งโพแทบจะทุกตำบลที่ ถนน304ผ่านไปครับว่าปัญหาความเดือดร้อนจากถนน304เนี่ยฉะเชิงเทรานครราชสีมาตลอดเส้นทางครับโดยเฉพาะ15 กิโลจาก ศูนย์อุตสาหกรรมไฮเทคจนถึงสี่แยกสามทหารนั้นมีถนนซึ่งขรุขระจนเป็นหลุมเป็นบ่อได้รับการอันตรายจาก ยานพาหนะที่ผ่านไปมาอย่างมากโดยเฉพาะวันที่1 ตุลาคม 2566 นี้นะครับซึ่งมีรถกระบะบรรทุกมาเนี่ยได้ขับมาในวันกลางคืนถึงสี่แยกสามทหารก็เกิดอุบัติเหตุ ชน กับเสาไฟฟ้านะครับได้เกิดความเดือดร้อนเสียหายกับคนบาดเจ็บสาหัสครับ ดังนั้นจึงกราบเรียนมาท่านประธานสภาที่เคารพผ่านยังกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมให้ทราบว่าถนน304เนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปี 2545 21 ปีแล้วครับที่เดือดร้อนดังนั้นแต่ขั้นต้นนี้ก็ขอให้มีการซ่อมแซมเพื่อให้ ได้รับการใช้งานก่อนอีกทั้งในเทศกาลตอนนี้จะมีเทศกาลลอยกระทงเทศกาลออกพรรษาหรือปีใหม่นะซึ่งทุกปีก็จะมีอุบัติเหตุบ่อยครั้งอย่างมากทีเดียวครับอันที่สองครับได้รับความเดือดร้อนจากเรื่องช้างอีกแล้วครับเป็นเรื่องที่ซ้ำซากมาโดยตลอดจากวันนี้จากวันที่6 ตุลาคมของตำบลเขาไม้แก้วโดยนายก ประยูรสมโพธิได้รายงานมาว่าช้างป่าได้ลงมาทำลายทรัพย์สินแล้วก็มีชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปมาในเส้น358เนี่ยครับ359ครับได้รับชนกับช้างที่ เดินข้ามถนนจนได้ประชาชนได้รับบาดเจ็บถึง3รายครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยช้างต่างๆนี่ก็คงจะเข้ามาอีกเป็นประจำเพราะอีกหน่อยนึงผ่านฤดูฝนไปก็จะถึงฤดู ช้างลงมาทำมาหากินใน ชาวบ้านแล้วครับเรื่องที่3ครับเรื่องที่ได้รับความเดือดร้อนนิดนึงครับของ จากโรงเรียนที่ผู้อำนวยการโรงเรียนวัสดุอำเภอกบินทร์บุรีครับแจ้งบอกว่าถังน้ำที่บรรจุน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยรั่วลงมานะครับจึงขอกราบเรียนไปยัง ผู้อำนวยการทรัพยากร น้ำบาดาลเขต3นะครับช่วยอนุเคราะห์มาซ่อมแซมให้ด้วยเพราะน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเด็กและชาวบ้านในบริเวณแถวนั้นเขาขอกราบขอบคุณมากครับ